ครับวันนี้พาเพื่อนๆมาที่โรงงานต้นสักเฟอร์นิเจอร์ครับมาดูช่างวิเชียรครับทำตู้ใส่แท่นพระครับ หรือจะเรียกว่าตู้พระก็ได้ครับเพื่อนๆ นี่ครับงดงามครับไม้สักทองครับ ไม้สักจากองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ครับไม้ถูกต้องตามกฎหมายครับ นี่ครับอายุไม้ถึง45ปีขึ้นไปนะครับเพื่อนๆไม้แก่ต้นครับ นี่ครับ ลวดลายสวยครับ ฝีมือช่างก็ปาณีตครับ ขึ้นทีเดียวถึง4หลังนะครับเพื่อนๆนี่ครับนี่อีก2หลังครับ ทั้งหมดมีด้วยกัน4หลังครับ ขนาดของตัวเล็กนี่ก็จะกว้างความลึกนะครับจะอยู่ที่60เซนครับ ด้านหน้ากว้าง1เมตรครับ ความสูงรวมนะครับ รวมตั้งแต่ขาตู้ขึ้นไป2เมตรครับเพื่อนๆลักษณะตู้มีบัวบนบัวล่างครับแล้วก็มีบัวคาดเอวครับ เนี่ยมองด้านหน้าก็จะเห็นลิ้นชัก2ตัวนะครับเพื่อนๆแท่นพระนี่ก็จะกว้างอยู่ประมาณหน้า6นิ้วครับ แต่ละช่องก็จะยาวประมาณ30เซนครับแต่ละฐานนะครับ ยาวอยู่30เซนครับวางพระได้9องค์ครับ ด้านล่างเป็นลิ้นชัก2ตัวครับแล้วก็บานเปิดนะครับ ลักษณะเหมือนกันครับตัวใหญ่ก็จะกว้าง60ครับแล้วก็ กว้างด้านหน้า1.10 เมตรครับ สูง2เมตรครับ นี่ครับมีถาดวางของไหว้ด้วยครับ ทาสีใส่กระจกแล้วสวยงามมากครับเพื่อนๆสวยงามครับผมไม่เห็นมาแล้วครับตอนทาสี สวยงามจริงๆครับน่าใช้ครับ ถ่าย360องศาให้เพื่อนๆดูเลยครับเนี่ยครับวนไปวนมาอยู่เนี่ยครับงงไปหมดครับคนภาค ตัวบนนี่ก็เปิดด้านข้างครับเปิดบานด้านข้างครับ ด้านล่างเปิดบานด้านหน้านะครับนี่ครับเปิดบานด้านข้าง ตัวนี้จะใหญ่นิดหนึ่งนะครับ ถ้าใครต้องการใหญ่เล็กสั่งได้ครับช่างทำได้หมดครับ ตู้ที่เพื่อนๆเห็นนี่เป็นตู้สั่งจองนะครับเพื่อนๆมีเจ้าของหมดครับ วันนี้มานำเสนอให้เพื่อนๆได้ดูครับ ไม่ได้มาจำหน่ายให้นะครับเพื่อนๆของมีเจ้าของแล้วครับถ้าอยากได้จริงๆก็สอบถามได้ครับ ต้องสั่งทำเท่านั้นครับถึงจะได้ครับ นี่ครับ วันนี้เอามานำเสนอให้เพื่อนๆได้รู้จักครับว่าที่ร้านต้นสักเฟอร์นิเจอร์เนี่ยมีตู้ใส่พระด้วยครับตู้ใส่แท่นพระด้วยครับ นี่ครับ เราทำผลิตภัณฑ์ขึ้นมาแล้วก็อยากโชว์ให้เพื่อนๆรู้จักเนาะ ส่วนจะขาย ได้หรือไม่ได้นั้นไม่ว่ากันครับแต่ตู้นี้มีเจ้าของแล้วครับเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ